สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วยามมื้อเช้าครับพี่น้องพบกันกับเขยอำนาจ Channel ครับเอ่อเดินตลาดนัดวันอาทิตย์ครับผม พาไปเที่ยว พามาเดินตลาดนัด ชมอาหารการกินนะพี่น้อง เอ่อมีเห็ดมีเอี้ยนมี ไข่มดอกคูแดงไก่บงไก่บ้านเป็ดมีเบิดครับพี่น้อง ตามมาพี่น้องตามมา ผมจะพามาเบิ่งอาหารอีสาน อ่าตลาดนัด วัดจริงครับวัดจริงแก้วครับพี่น้อง เบิดหนองงหนองงัวก็มีครับ ตอนนี้เบิ่งไก่กันครับเอาไก่เป็นอบปิดสักตัว ครับพี่น้อง อาหาร น่ากินครับ ไก่บ้านไก่บ้าน
พ่อ
แม่
ผู้หรือแม่
ตัวแม่ตัวแม่
ลามาเรียกตัวแม่ให้แม่นะ
ไก่แม่เนี่ยเย็นก็หลายครับเย็นเย็นหลายแฮง
ไก่แม่ไหม เดี๋ยวไปอบปิด ของแม่ แม่บอก พ่อพ่อ
อ่าเอาตัวนี้ละ อุดหนุนพ่อค้าครับ ปลาก็สำแหล่มาแล้วปลาบูปลาดุก ปลาใน กบก็มีครับพี่น้องกบ
แถมเครื่องเลยเด้อ
ไข่มดแดงก็ได้ครับพี่น้องไข่มดแดง หลายอย่างบักหอยขมก็มี
ถุงเท่าใดนะ
นี่ไข่มดแดงสี่ร้อย
เอาตะไคร้มาแถมนะ
กินูนก็มีครับพี่น้องกินูนฮวก แม่ปิ้งมีเบิด น้องงัวก็มีพี่น้องน้องงัว ครับน้องงัว
เอาลูก
ตอนนี้ก็ได้ แนวกินนะครับซื้อไก่บ้าน ไปอบปิดกินครับมื้อนี้ ตลาดวัดจริงเด้อครับพี่น้องวันอาทิตย์
มีหยังที่นู่นบ่ลูก
ตลาดของอีสานมาพี่น้อง
ที่นู่นบ่
ใบไก่บ้านนะครับพี่น้องนี่ ไก่บ้าน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดงครับไข่มดแดง ร้านนี้แม่นี่ซื้อประจำครับร้าน เป็ดก็มีนะครับพี่น้องเป็ด อืม มีทั้งเป็ดกาเป็ดแจบมีเบิดหนังงัว ก็มี ครับ พี่น้องอยู่แถวโซนใกล้ๆก็แวะมา มาซื้อของอีสานกินเด้อครับพี่น้องไข่มดแดงไข่มดแดงก็มี
จ้า
ขายดีขายดี ครับสิพาย่างไปเบิ่งโซนใหม่อีกครับพี่น้อง นี่ก็ไข่มดแดงครับ
ข้างนอก
ไข่มดแดงผักหวาน
นั่งจักรจันทร์
อืม นางจักจั่น
แมน
ตัวนี้เป็นแผง ขายปลาครับขายปลาโนปลานิลปลาดุกปลาข่อ กล้วยก็มี
เอาจ้าบอกได้เลยนะคะ
บักหุ่งก็มี ดอกอันดอกอัญชันบักพริกมีเบิดหัวหัวหอมพี่น้อง
งามเนาะ ปลูกเองบ่ลูก
เออขายพริกแม่ค้าก็งามแม่ค้าก็งามๆคนสวย <laughs>
แม่ค้าก็งามบ่พี่ก็งาม
จ้า อะไรดีคะ ค่ะตามลูกเลยนะ
จ้า
นี่ก็ร้านข้าวต้ม
แปดสิบห้า ร้อยแปดสิบจ้ะพี่เจ๊ขอถุงใส่หน่อย ไม่เป็นไรค่ะ เอาไปคนละโลพอนะ ทำอะไรเอ่ย โอเคทำ
โอ้ปลาจีนบ่เห็นเนาะ โอ้มาบ่เห็นว่ะ
งานเขาแซ่บเอา
ลดได้นะไข่เยอะตัวเนี้ย
สแกน
อ่ะ
เอาเลย
รถบ่ได้บ่ครับนี่
ลดได้
อ่ะ
ลดให้หน่อยเจ๊มาเอากับเจ๊อร่อยดี
ได้ร้อยห้าสิบ
เออร้อย
ได้ร้อยห้าสิบไข่เยอะนะเอาไปคุ้ม
เออเอา
ห้าโลกว่าเลยตัวนั้นพี่
ร้อยห้าสิบบ่ได้เอาร้อย
ก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยสี่บ่ได้บ่
ไม่ได้เลยขอสิบบาท
เออเอาตัวนี้ละเออ
เอาตัวนี้ค่ะปลาร้อยห้าสิบไปค่ะ
ครับผมขาประจำ
เจ๊ ครั้งก่อนอร่อยมาก
อันนี้ก็อร่อยไข่เยอะมากเนี่ย
เนาะ
ไข่ก็คุ้มแล้ว
ไข่
เต็มคำนี่ไอ้เป็น
ไข่เยอะบ่แม่นไข่ปลาบ่
ไข่ปลานั่นแหละค่ะ
นี่ถุงเท่าไหร่คะ
<laughs>
สี่สิบ
ครับโอ้ปลาจีนครับพี่น้อง
หมดแล้วค่ะปลาตะเพียน
ค่ะเอาแค่นั้นก็ได้
ครับ ปลาจีนครับพี่น้อง
เท่าไหร่พี่ฝากไว้เดี๋ยวไป
ฝากไว้นะ
จ้าจ้า ตอง ไปขายของก่อน
เปียกปลาตะเพียน เดี๋ยวค่อยมาเอาไว้เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวหนูเก็บ
อืม
จ้าจ้า
ไปให้
จ้าเท่าไหร่
เปียกกี่บาทปลาตะเพียน
ไปเบิดเลยเว้ย ใส่
ยี่สิบห้าบาทเองค่ะ
จ้าจ้า ตั้งใจมาเอาแต่มา
ครับพี่น้องปลาจีนโอ้ตัวบักใหญ่ถือกันเด้อพี่น้อง
ยี่สิบบาทก็พอเปียกยี่สิบบาท
ที่รถเท่าไหร่เมื่อกี้
ร้อยห้าสิบค่ะ
ฝากไว้เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ เปียก
อาเจ๊ก
โอ้ปลาบ่ทันตายตัวนี้
โอ้มีหลายตัว
อืม
นี่ตัวเท่าไหร่
พี่ต้อยข้างนี้กี่โล
เอาถุงเดียว นี่ตัวเท่าไหร่ตัวนี้เท่ากัน
น่าจะไม่ถึงนะ
อ่ามันซื้อแล้วปะ
นี่ครับมาฟังนี่
ได้เลือกได้จ้า อะไรถามได้ดูได้นะจ๊ะ
เออฟังนี่ก็มีเนื้อมีไก่คือกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องตามมาตามมา
มาดูก่อนได้เลย
โอ้มะม่วงสุกก็มีตัวนี้ม่วง
แกงหน่อไม้แกงอร่อยจ้า
เอายี่สิบบาทเนี่ยนี่มะม่วงนี่
โลเจ็ดสิบไอ้
เออเอายี่สิบบาทบ่ได้บ่
ได้
เออเอายี่สิบบาท
บาทตัวแพ้
แก้ว
อืม
ธุรกิจสิบตามกองหาสิค่ะ
มะม่วงแก้วครับมะม่วงแก้วฟังนี่ เอาตัวสุกๆเด้อเอายี่สิบบาท
อะไรที่นกเลือกได้
หน่อไม้ก็มีพี่น้อง
มากกว่าไอ้แล้วบอก
เอาตัวสุกๆหนู เออ
เอาไว้หันมาป้าจ้า
ขายชิ้นละสามสิบบาทใหญ่ราคาจะกันร่วมกันไหนค่ะ
หลายครับพี่น้องแนวกินแนวอยาก
ถุงเดียวค่ะ
ตลาดวัดกิ่งแก้วครับวันอาทิตย์ เออผักก็มีก็หลายพี่น้องผักผักบุ้งผักพายครับ ผักกาด ผักชะอมพี่น้องหลายหลายแนวอยากแนวกินพี่น้อง ฝั่งนี้มาเป็น ข่าครับข่าที่ปอกแล้วข่าหน่อไม้หอยกำปูครับกำปูก็มี กำปูโอ้ใส่มีหีบไปเลยตัวนี้ อืมผักหวานหนัง ดอกกระเจียว ไข่มดแดงพี่น้อง เออ ครับสิพามาเบิ่งโซนครับพี่น้องโซนของยาย
มาขายของมันเหมือนอย่างเงี้ยเอารวมให้ได้แล้วรวมให้ได้แล้ว ขอถุงนะจ๊ะ โอ้ยไอ้แค่ดีแท้ป้าทานวิดีโอย้ายรู้ยังดี
อืม อืม เออขาประจำขาประจำ
ของเงินละสิบเนี่ยค่ะ
ข้าวปุ้นจักบาทจ้ะ
อะไรค่ะ สามสิบจ้ะ สามสิบค่ะถุงละโลละ
เออผักหยังนี่ยายนี่
คุณเอาไปท่านได้ของอ่ะนี่บอกผักหม
เออ เออ
ผักหมไงเจ้าค่ะ
บ่ฮ้อนบ่
โอ้โหนี่ได้ค่ะแต่ว่าผมน้ำเอาจะมาย้ายกับผมน้ำ
บ่โอ้ผักขม
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ อันนี้โลสองขีดเจ็ดสิบแปดสิบสี่บาทจ้ะสี่ขอสิบหกบาทก็ว่าอ่าขอบคุณหลายๆห้าสิบบาท
ห่อหยังเนาะนี่ยายห่อหยังนี่
ห่อใบตองอันใบตองอันตองห่อตอกมัดอันนั้นคือปลาหนังยางมัดคือ้เนื้อค่ะ
บ่ โอ โอ้ปลาส้มครับพี่น้องนี่มาเบิ่งโซนนี่ก็ขี้เหล็ก
วันอาทิตย์มาอยู่เด้ออาทิตย์หน้ามาอยู่
ขี้เหล็กส้ม ส้มปลา
อาทิตย์หน้ายายมาอยู่เด้อ
ส้มปลาขี้เหล็กต้มมาเรียบร้อย
อันนั้นร้อยเดียวหนูอันนี้ร้อยเดียวค่ะอันนั้นห้าสิบบาท
ไข่ผำก็มีพี่น้องไข่ผำ แกงขี้เหล็กส้มปลา
เนี่ย
ส้มผักเสี้ยนปูดองมีเบิดครับ
แซ่บอยู่ด้วยค่ะ เนื้อค่ะหนังยางมันคือเนื้อค่ะ
อย่างนี้ก็
อันนั้นปลาตองค่ะ
น้ำยานางเฮ็ดเรียบร้อยตัวนี้
ห่อละสิบบาทราคาเดียวกันค่ะ
อืม
ค่ะกลับบ่หนูหนูกลับบ่เอ้ยยายจะมาขายไผ่หนูกลับอ่ะยายมาอยู่เด้อ
อืม
จ้าสิกลับไปจากยายสมองยายสิโตสิมาขายอ่าขอบคุณหลายๆเอายังค่ะเอายังน้อค่ะ
แม่ สมเนื้อสาม
เอาส้ม
อ๋อปลาโตม
อืมอืมมาส้ม
ผมเนี่ยแซ่บไม่ได้
แซ่บบ่
ขายประจำทุกวันอาทิตย์ค่ะ
เออ
ตัวอย่าง
กาฬสินธุ์บ่
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มค่ะ
แม่
เออ
ใบเดียวใบเดียวอันละสิบไหมค่ะ
บ่เฮ็ดเอง ฮะ
อันละสิบ
หนูเอาสามห่อจ้า
เอาสามห่อโอ้ยยายเห็นสองห่อหนึ่งขอโทษขอโทษ
อืม
จ้า
แรงยังหนุ่มไปหน้า
เอ้ยแม่นเหรอเนาะ
<laughs>
หกสิบเจ็ดเลยได้ค่ะเนี่ย
เออหนุ่มไปหน้าหนุ่มไปหน้า
หกสิบเจ็ดแล้ว
สู้ๆยาย
เออ
ค่ะ
อยู่สู้ไป
เออเก่งมากกล้ามาก
ครับเอ่อเป็นตลาดนัดวันอาทิตย์ครับผม
เพิ่มบ่มียายบ่มีหุ่มเพิ่มบ่
ครับขายอาหารการกิน
แม่ค่ะเลือกก้อนค่ะ
ครับให้เบิ่งฝั่งนี้ก็จะมีผัก
กัดหญ้า
อืมผักกะหญ้าผัก
ถุงละห้าสิบ
ผักกะหญ้าผักไอ้ชะอมผักกาดหิน
เอาเจ้าปลาดีจ้ะ
อืม
นี่ขายสามสิบเก้าบาทจะขายอ่ะ
เธอ
อืม
มันสิแกงเบิด
ใช่อันนี้ อันนี้กันมาเท่าไหร่นะ ยี่สิบสามอย่างห้าสิบ
หนูบ้านบ่หนูบ้านหนูหนูเลี้ยงไง <laughs> หนูหนู
ได้จ้ะพี่
ครับ
เอาเก่งเก่ง
หนูก็มีพี่น้อง ครับ
เอายี่สิบบาทนะ
ครับพี่น้องก็ขอจบคลิป เดินตลาดนัด เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าครับ ก็จะถ่ายตลาดว่าจะเป็นถ่ายตลาดใดก็ มาติดตามนะครับผม คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปการถ่ายเดินตลาดอาหารการกินของอีสาน เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับผม
นาย